ลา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  เฮ้ยเฮ้ยนั่นรถใครอ่ะไปดูกันโอ้ย เออเออเออ เย้ยโอ้ยฝันอีกแล้วคุณสาขอพรให้ฝันดีๆแต่มาฝันปะนี้ สวย มันคืออะไรเนี่ย บ้านก็เราแค่กล้องวงจรปิดดูอะไรมันได้ไหม กล้องวงจรปิดก็มีแค่เนี้ย มีอะไรทำไหม ตู้เซฟก็มี แต่ว่าเดี๋ยวทุกคน มาสวัสดีกันก่อน สวัสดีนะคุณอยู่ในรายการ rogmo ซึ่ง เออผมก็ไม่รู้อะไรนั้นเราไปเริ่มคลิป ซึ่ง ผมขออาบน้ำเต็มตู้ก่อนนะ อาบน้ำก่อน อ่าทุกคนผมอาบน้ำเสร็จแล้วน้องเราไปทำอะไรกันดูทีวีก่อน อืมกดทีวี เรื่องอะไรดีน้องนั่งก่อน สบายจังแอร์ที่นี่เย็นมาก เออ โอ้โหเขาขี่เฮลิคอปเตอร์มายิงกันแล้วล่ะโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมีคนหนึ่งตายมีคนหนึ่งตายโอ้โหสนามรบเนี่ยโอ้โห โคตรอุบาทเลยอะโอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรเท่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าหนังนี้มันจะเท่กว่าอุบาทอีกโอ้โห หนังนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหยิงรบกันโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเขาในสนามรบมาแล้วโอ้โห โอ้ โอ้โหอยู่มีห้องเรียนด้วยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์เขาขี่เฮลิคอปเตอร์มาแล้วว่ะ โอเคถ้าเราดูหนังเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อเมื่อวานก็ฝันร้ายนะวันนี้ วันนี้ฝันร้ายมากฉันกลัวมาก ฝันร้ายเรื่องตายอ่ะโอ้ย ออกไปข้างนอกดีกว่า ไปไปซื้อของดีกว่า เออขายของเติมน้ำมันกันเออ ไม่ต้องเติมหรอกเรามีที่ขับรถ เย่โอเค เออให้ได้แต่ห้ามันห้าห้าแล้วกันพอมันเยอะ ไปกันทุกคน ไปซื้อของกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรเร็วเลยโอ้โห ที่ซื้อของอยู่ไหนขับรถไม่เป็นซะด้วย มันต้องขับรถให้เป็นนี่นะที่ซื้อของอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ขับรถไม่ได้ ก็ยังไง เอา เอาไว้ ติดตัวไม่ได้ บ้านเองก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ กลับไปที่บ้านนะครับคุณผู้ชมเตรียมตังค์ไว้ก่อน กระเป๋าหมูกระเป๋าโดนล้อมหมดเลย อืม อืมซื้อของอะไรเยอะดีเนาะพิซซ่าไหม โอ้พิซซ่า อืมเอาขนมนี้ดีกว่าชอบ ตัวนี้ อืมไม่ต้องเอาเอาหนึ่งก็พอแต่ตังค์ ไม่มีลูกค้าจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ เอา เอารถเข็นเอา รถเข็น โอเค รถเข็น เอาขนมใส่ยังไม่ได้ โอ้ย งั้นเอานี้ใส่แล้วกัน เอาออก อู้อร่อยมากเลย โอ้โหเราต้องระวังรถนะครับคุณผู้ชมเหมือนในฝันของเราอะระวังรถด้วยนะ เพราะถ้าไม่ระวังเราจะโดนรถชนตาย นี่บ้านเขาอัปเดตใหม่เหรอ โอ้โหอัปเดตใหม่อะไรนะอ่านไม่ออก มันใช่บ้านคนจริงไหมนะ โอ้เขาอัปเดตใหม่ทุกคนเขาอัปเดตใหม่ทุกคนเห็นไหม อย่าลืมดูให้จบด้วยนะ ทุกคนครับ อืม มีเที่ยวอะไร อุ้ย เดี๋ยวเราจะไม่ไปข้างในทดสอบนะ เราจะไป เป็นใครก็ดี ไปตรวจสอบที่โรงศพดีกว่า ก็เรือเรือ ตรวจสอบโลงศพตรงนี้ก็เปิดนะแต่คงไม่มีอะไรมั้งตรงนี้ล่ะตรงนี้โอ๊ยอะไรอะ วิเคราะห์ ไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้เราเจออะไรด้วย โอเค ตรวจสอบพยาบาล เราเป็นใคร เราต้อง ไม่มีคนมาเลย อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยฉันสะดุดล้มอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บมากเลยแผลเหมือนจะเลือดเลย อุ้ย อุ้ยไม่นะตาสั้นไม่นะตาสั้น อุ้ยเจ็บตาอุ้ยตาจะเลือดเอือ อุ้ยตาแตกแม่ง กลับบ้านก่อน อุ้ยกลับบ้านมาเป็นครึ่งชั่วโมงในบ้านอยู่ไกลแค่นี้ อืมหิวเข้าบ้านก่อน เข้า เอาลืมเปิด ก็ในบ้านเรานอนนี่นะเปิด ปิดบ้านก่อน ไปนอนก่อน เออ นอนก่อนน่าจะปกตินะ นอนนอนยังไงเนี่ย นอน ทุกคนครับขนาดกดนอนยังไม่ได้เลย งั้นเราก็นอนท่าปกติก็แล้วกัน โอ้ย นอนท่าปกติกับท่าตายนี่แหละ โอ้โหนอนเหมือนกับคนโดนหลงศพเข้าไหม เฮ้ย เบื่อจริง เออ เอ้ย อ่าฮะมันจะขโมยของเข้า โอเค เก็บไว้ได้เลย โอ้ เฮ้ยใครขโมยของฉันเนี่ย เฮ้ย แต่ที่โชคดีตังฉันมีเยอะ ดีแล้วที่เขายังไม่ขโมยไปอ่ะ โอ้โหตั้งสามล้านด้วยเขาขโมยไปตั้งสามล้านแน่นอน อันนี้เหลือเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย เหลือหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอ้ย เหลือสอง สองแสนอ่ะโอ้ยฉันต้องสองแสนก็เยอะเหมือนกันนะแต่ฉันต้องการสามล้านไม่ เฮ้ย ไปหาโจรดีกว่า โจรที่บ้านนี้มันอันตรายเกิน เออ เออ อืม